ไปดูเรื่องที่สังคมให้ความสนใจนะคะ แล้วก็ยังคงสะเทือนใจอยู่กับเหตุรถบัสทัศนศึกษาของน้องๆนักเรียนที่โรงเรียนที่จังหวัดอุทัยอุทัยธานีนะคะ
ค่ะ
ที่เกิดเหตุเพลิงไหม้จนมีคุณครูแล้วก็นักเรียนเนี่ยเสียชีวิตจำนวนมากเลย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศค่ะ ก็มีการตื่นตัวเรื่องนี้ เพราะว่าเขาก็มีการวิเคราะห์กันแล้วสาเหตุส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือน้องๆไม่รู้ว่าประตูทางออกฉุกเฉินอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเหตุเพลิงไหม้บนรถบัสที่เราอยู่เนี่ย
ใช
จะต้องรับ่มือยังไง ต้องแก้ปัญหายังไง ต้องปฏิบัติยังไงนะคะ ซึ่งทางจังหวัดขอนแก่นเองก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีการตื่นตัวเหมือนกัน
ค่ะ
ได้มีการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุในเรื่องนี้นะคะ ทางเทศบาลนครขอนแก่นค่ะ ได้ฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุให้กับครูและนักเรียน โรงเรียนในสังกัดค่ะ ให้สามารถเอาตัวรอดได้ในกรณีฉุกเฉินนะคะ และปฏิบัติตามขั้นตอนได้อย่างถูกต้อง โดยจำลองสถานการณ์รถบัสทัศนศึกษาค่ะ ชนประสานงาเข้ากับรถหกล้อรับส่งนักเรียนที่ติดตั้งก๊าซ เอ็น จี วี นะคะ จนเกิดเหตุเพลิงไหม้รถขึ้นค่ะที่โรงเรียนเทศบาลวัดกลางอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นค่ะ นายธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น ได้เปิดกิจกรรมฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุ กรณีที่เกิดสถานการณ์ไฟไหม้บนรถบัสทัศนศึกษานะคะ พร้อมกับนำคณะผู้บริหารค่ะ ให้กำลังใจครูนักเรียนทั้ง สิบเอ็ด โรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครขอนแก่น และร่วมสังเกตการณ์การฝึกซ้อมอย่างใกล้ชิดนะคะโดยการฝึกซ้อมวันนี้ค่ะ ได้มีการจำลองสถานการณ์รถบัสทัศนศึกษาของทางเทศบาลนครขอนแก่นค่ะ ซึ่งเป็นรถบัสที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เกิดอุบัติเหตุชนประสานงาเข้ากับรถหกล้อรับส่งนักเรียนที่มีการติดตั้งก๊าซ เอ็น จี วี ค่ะ เป็นเหตุให้มีเชื้อเพลิงรั่วนะคะ แล้วก็เกิดไฟไหม้บริเวณด้านหน้ารถค่ะ
โดยในการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุนี้นะคะ ในที่เกิดเหตุเนี่ยมีนักเรียนอยู่บนรถ ห้าสิบ คน ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ครูและพนักงานขับรถก็ได้ช่วยกันพานักเรียนหนีออกมาตามทางหน้าต่างรถนะคะ แล้วก็หนีออกมาทางประตูฉุกเฉินทั้งสี่บาน ให้ออกมาอย่างที่ปลอดภัยเร็วที่สุด ขณะที่ครูส่วนหนึ่งค่ะ ก็ได้นำถังดับเพลิงที่อยู่บนรถบัสออกมาระงับเหตุในเบื้องต้นโดยในส่วนของประตูฉุกเฉินที่อยู่ด้านบนหลังคารถนั้นนะคะ นักเรียนไม่สามารถปีนตัวรถ ไม่สามารถปีนออกมาได้หรือว่าไม่สามารถกระโดดลงมาได้นะคะ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ได้นำบันไดเข้ามาช่วย จนทุกคนสามารถออกจากรถไปได้หมดนะคะ จากนั้นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงค่ะ จึงได้เข้ามาฉีดน้ำระยะเพื่อระงับเหตุเพลิงไหม้ และสามารถช่วยชีวิตนักเรียนครู และพนักงานขับรถได้ทุกคนค่ะ
ท่านนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นนะคะก็ได้กล่าวว่าจากเหตุการณ์ที่รถบัสทัศนศึกษาจากโรงเรียนในจังหวัดอุทัยธานีเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ส่งผลให้เกิดการสูญเสียชีวิตของครูและนักเรียนเป็นจำนวนมากค่ะก็ต้องยอมรับความจริงเลยว่าสาเหตุสำคัญส่วนหนึ่งนะคะก็คือการขาดความรู้ในการรับมือกับไฟไหม้บนรถบัสค่ะจึงมีการจัดการฝึกซ้อมนี้ขึ้นค่ะเพื่อให้ผู้บริหารครูนักเรียนและก็พนักงานขับรถมีองค์ความรู้สามารถรับมือกับสถานการณ์เบื้องต้นและเอาตัวรอดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะเพื่อเป็นการลดความสูญเสียทั้งในเรื่องชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินลดความสูญเสียให้มากที่สุดค่ะ ก็เป็นการจำลองสถานการณ์
ค่ะ
คล้ายๆจะบอกว่า อาจจะเกิดขึ้นได้จริงก็ได้นะคะในส่ถานการณ์แบบนี้ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศเลยแต่ว่าเราก็ขอภาวนาว่าขอให้ไม่เกิดขึ้นจริงนะคะแล้วก็ต้อง
ใช ค่ะ ค่ะขอให้เหตุการณ์นั้นเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องย้ำกันอีกทีนะคะรถบัสรถโดยสารเนี่ยเขาจัดทำประตูฉุกเฉินรวมไปถึงอุปกรณ์หรือว่าค้อนเล็กๆเนี่ยที่เอาไว้เคาะตามจุดคือจะมีจุดที่คือเด็กนักเรียนอาจจะไม่มีแรงเคาะกระจกให้สามารถแตกได้ทางเทศบาลนครขอนแก่นค่ะได้จัดทำคลิปวิดีโอ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ประชาสัมพันธ์เรื่องการเอาตัวรอดบนรถโดยสารประจำทางก็ดีบนรถบัสทัศนศึกษาก็ดีค่ะเคาะจุดไหนถึงจะแตกง่าย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เขา คือมีชี้เป็นจุดเป็นจุดเลยนะคะก็สามารถเข้าไปดูคลิปวิดีโอนี้ได้ทางเพจ
อืม
เฟซบุ๊ก ของเทศบาลนครขอนแก่นค่ะ
ค่ะ